นี่ครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับปาดกี่โถ อุ้ยเป็นสิบเด้อครับพี่น้องนี่ ฮะครับดอกนึงครับ โอ้ย เป็นสิบดอกครับผมนี่ครับโอ้ยนี่ครับโอ้หันมาพออีกแล้วครับนี่ แต่ว่าแม่งกินไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยครับ บ่าวจอยสีน้ำไปวงพร้อมครับ สองดอกสวยๆเลยครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวัสุภุทุกคนครับ วันนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับวันนี้บ่าวจอยกับสิพาพี่พ่อน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ หมายของเฮาก็จะเป็นป่าบ้านหนองแปกเนาะครับเนาะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็นป่าบ้านครับ ครับก็มาลุ้นมาชมกันกับบ่าวจอยครับว่ามื้อนี้สิ ได้ไหนได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะมาตามหาเห็ดแดงกอ ก็ช่วงนี้หายากอยู่ครับ ครับก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งครับว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับ นั่นล่ะครับดอกแรกแห่งบ้านของเฮาครับ อู้ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ครับแต่ว่า เพิ่นออกบ่ค่อยหลายแล้วก็ หอยมาแทะเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง หอยแทะเพิ่น ไปหลายแล้วครับ อุ้ยสองดอกครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับ เดี๋ยวดอกหนึ่งก้อนครับพี่น้อง สวยๆครับดอกนี้ครับ พี่น้อง ผมนี่เป็นสามดอกครับโอ้ย นี่ครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ เป็นสามดอกครับโฮมนี่ ปล่อยแล้วครับดอกหนึ่งครับผม มันนี้บ้าจ้อยก็มาค่อนข้างจะเล็กนะครับผมว่าตีสี่กว่าๆเกือบตีห้าแล้วครับ เพื่อจะให้มัน ได้มันทันเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าบ้าจอยออกมาพี่น้องเพิ่นก็มาหลายคนแล้วครับ ครับ ก็ตามมาลุ้นมาชมกับบ่าวจอยครับว่ามื้อนี้ สิได้สิมาเฮ็ดหน่อยหลายส่ำใดครับมาตามหาเห็ดแดงกอคือเก่าครับ ก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ครับปล่อยดีแล้วครับดอกนึงครับผม โอ้สีสันสวยงามเด้อครับเห็ดก็รอบนี้เพราะว่าเพิ่น เบิดฝนแน่ล่ะก็สีเพิ่นก็ จะแจ่มแน่นะครับเนาะ ครับดอกงามเลยครับ เอานี่ครับอีกดอกนึงครับผม จุ่มจีเพิ่นครับนี่ นี่ก็น่าจะแม่นอีกอยู่ครับนี่ครับดอกนึง แต่ว่าโอ้เจ้าของเพิ่นมากินแล้วครับ เกือบเบิดแล้วครับนี่ ยังอยู่บ่หลายครับ แต่ว่าขอเพิ่นซะเนาะครับเนาะ เก็บกันเลยครับดอกงามๆครับผม อืม ครับดอกงามขนาดครับดอกนี้ครับ อีกดอกหนึงครับพี่น้อง โอ้ แม่งอันนี้เพิ่นก็มากินอยู่สองตัวสามตัวครับผม เอาครับพี่น้องอีกดอกหนึงครับ โอ้เกือบบ่เห็นครับเพิ่นอยู่ในเหอะ เพิ่นบังเหอะนะครับเนาะ ไม่ลมทับ โอ้ดอกงามครับดอกนี้ ว้าวพี่น้อง กูดอกนี้งามครับผม ปืด โอ้เบิด ฝนแล้วครับ ดอกเพิ่นสีแจ่มดีครับพี่น้อง อำบาจะไฟแล้วครับดอกนึงครับผม โอ้แม่กำลังกินเพิ่น เพื่อนเลยครับนี่ครับ เอาขอซะด้วยขอซะด้วย ครับ ตัวนี้เพิ่นก็กินคือกันครับคล้ายๆแมงสาบบ้านเฮาครับ แต่ว่าเพิ่นของมาอยู่ป่านะครับเนาะ นี่ครับ อ่ะไปขอก่อน เอาครับ ขออีกแล้วครับดอกนึงครับผม ดอกนี้งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย หอยกินไปครึ่งนึงครับผม แล้วดอกนี้ก็งามอยู่ครับ ดอกนี้มีอยู่ใต้ขอนครับ ไปแล้วครับดอกนึงจุ่มครับ อุ้ยอีกสองดอกครับพี่น้อง สองดอกครับ เอาครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา ประมาณตีห้ากว่าๆนะครับใกล้จะแจ้งแล้วนะครับเนาะ เอานี่ครับดอกนึงครับผม โอ้ย ถือว่างามอยู่ครับดอกนี้ครับ อีกดอกนึงครับดอกน้อยเพิ่นครับ อีกดอกนึงครับผมอุ้ยสองครับ อีกสองดอกครับผม จุ่มหน่อยเพิ่นครับจุ่มใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ จุ่มหน่อยกับจุ่มใหญ่เพิ่นครับงามๆครับผม เอ้าหลุดมือแล้วครับ อีกหนึ่งดอกครับ สวยๆเลยดอกนี้ เห็ด เห็นเนาะครับนี่ แดงกอหรือแดงหนาเนาะครับโอ้เห็ดแดงหนาครับผม ดอกงามครับ เอาครับพอแล้วครับบัดนี้ ดอกนี้งามๆเลยครับ อีกดอกนึงครับผม ป้าดพี่น้องดอกนี้เกือบบ่เห็นครับผม อุ้ย ดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึงครับ มาดครับพี่น้องอีกดอกนี้ครับ เกือบบ่เห็นครับพี่น้อง เอ้ย จุ่มงามๆครับ ครับ ผมนี่พอแล้วครับสองดอกครับ สองดอกสวยๆเลยครับ อืดครับพี่น้อง เขามาห่มนี่ครับ มีก็สองดอกนะครับนี่อีกดอกหนึ่งนะครับฝากกันไปผลตุ้งๆครับดอกหนึ่งครับ พี่น้อง ปาด มาแล้วครับนี่มาแล้วครับนี่ครับดอกหนึ่ง นะครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ พี่ครับพี่น้อง อุ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกครับผม นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับปาดผมนี่ก็ร่างกันครับ นี่ครับนี่ดอกหนึ่งครับผม อุ้ยพี่ดอกหนึ่ง พี่น้องครับ อุ้ยผมนี่ครับ สุดยอดแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึงครับปาดกี่โถ อุ้ยเป็นสิบเด้อครับพี่น้องนี่ นี่เด้อครับดอกหนึงครับ อุ้ย เป็นสิบดอกครับผมนี่ครับโอ้ยนี่ครับโอ้หันมาพออีกแล้วครับนี่ แต่ว่าแม่งกินไปแล้วครับนี่ อู้ผมนี่สิบกว่าดอกครับ นี่ครับสองดอกแรกครับผม สองดอกแรกครับ ดอกที่สามครับผมนี่ ดอกงามๆเลยครับดอกนี้ ป้าทมนี่คืออลังการนะครับ นี่ครับดอกที่สี่ครับ จุ่มๆงามๆเลยครับนี่ ตามมาด้วยดอกที่หาครับผม โอ้ แต่ว่าขาเพิ่นก็จะมีอิหยังกินไปแล้วนะครับเนาะ ดอกที่หาครับผม ดอกที่หกครับผม ตูมงามครับตัวนี้ อุ้ยขาอยู่ปักไงครับ ดอกที่เจ็ดครับ พี่น้องดอกที่แปดดอกที่เก้าครับอยู่ไกลๆกันครับผม เอาดอกแปดกันครับ ดอกที่แปด ดอกที่เก้าครับ ตุ้มๆมากๆนี่ครับแต่ว่าหอยกินไปแล้วครับ อู้ถือว่าอลังการนะครับโฮมนี่ โอ้พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกที่สิบครับดอกนี่ อืด อยู่ข้างหลังบ่เห็นครับ แง่ว่าพอดีพอครับ สิบดอกแล้วครับพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดครับผม เป็นดอกที่สิบสองนะครับเนาะ อู้เขาเมื่อวานนี้จะงามอยู่ครับ สิบสองครับดอกสิบสามครับดอกนี้ครับ สิบสี่ครับ สิบสี่กับดอกที่หอยกินสิเบิดนะครับ อู้พี่น้องห่มนี่สิบสี่ดอกครับผมโอ้พี่น้อง ยางมาพออีกแล้วครับ ดอกที่สิบห้าครับเนี่ยโมเห็นมันครับดอกหน่อยครับ ตูมงามๆครับผม อืดจีดอก นี่ครับ สิบห้าดอกครับ อืม เนี่ยมึงดอกนี้ก็สีสันสวยงามเลยครับ เอ้าสองดอกแล้วครับ เป็นคูเลยครับผม นี่ครับสองดอกสวยๆครับ โอ้ สองดอกนี้ก็งามครับผม ตุ้มๆครับอุ้ย อลังการแล้วครับมันนี่ เอ้าครับพี่น้อง นี่ครับหนทางครับ นี่ครับ โอ้ยเพิ่นมาออกอยู่ข้างทางเลยครับงามๆเลยครับ ดอกนี้แต่ว่าบ่าวจอยเก็บอุปกรณ์นะครับ ป๊าดดอกนี้งามอีหลีครับพี่น้อง อุ้ย จะเป็น แดงบางเนาะครับเนาะเอ้าเห็ดกอกันครับผมโอ้เราจี้หน่อยเพิ่นครับ บ่าวจอยนึกว่ามันเห็ดแดงบางครับผม นี่ครับโมงนี่ครับผม หลังจากที่บ่าวจอยย่างหามาได้พอสมควรแล้วเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยครับว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับผมเบิ่งกันเลยครับเกือบเต็มตาครับพี่น้องช่วงเห็ดหายากก็ถือว่ามันว่าได้อยู่ครับก็จะมีเห็ดปวก เห็ดแดงกอก็จะมีจุ่มมีบานปะปนกันไปครับผม ครับ บ่าวจอยก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะครับที่ส่งมาให้บ่าวจอยกับน้องตายครับผม บ่าวจอยขอฝากนี้ด้วยครับเลาะป่า channel แฟนเพจฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้บ่าวจอยในเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้คันมากก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ